มาเรายังวนเวียนอยู่ในป่านี้อยู่นะคะนี่พานสินลงมาสมทบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอาผึ้งกับพานบอยอีกก่อนนะคะ เมื่อกี้รับผึ้งกับพานมาดมา พานบอยเรียกไปเอาอีกแล้ว
ว่าทำเลคือมันหมานเด้อก็เลยเป็นเลาะ
<laughs> พานสินได้มาลังหนึ่งนะคะ
ออกมีสามรอบบ่พอยังว่าพัทยางเล่นๆมาจังว่าพอ
หาโซตายบ่พอแล้ว
ผมเคยบ่ส่งเสริมกันทำมาหากินว่ากัน
<laughs> แต่กันไก่มึงแต่กันไก่อย่าง
มันไก่เก่ามันบ่ดีมันตัดยาก
มันเป็นอย่าง ของกูกับบดีทื่อกัน
บ่ส่งเสริมการทำมาหากินเลย
ไหนพี่บอย ตัดแล้วมาเลย เดี๋ยวเราไป เข้าไปดูดีกว่า อันนี้นายพรานบอยกำลังเอาอยู่นะคะ นี่ ออกมาแล้ว
แล้วก็
หนึ่งตะกร้อว่าสั่น
ขวดน้ำ
หัวน้ำอุดปูด รูปไม่ค่อยสวยนะคะแต่หัวน้ำ
สุดยอดเลยขวดน้ำ
อย่ารับผึ้งนะคะเราจะเอาไปลงตะกร้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเราจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะคะ
หัวน้ำสุดยอดจริงๆ ได้มิม
นี่
มีปลาในหัวน้ำดีสุด
หัวน้ำอุดปูดนะคะ เราจะเอาผึ้งลงตะกร้ากันนะคะ ออกจากป่าก่อนนะอึ๊บอึ๊บ นี่ ขออนุญาตเอาผึ้งลงตะกร้าก่อนนะคะเราจะ อยู่ในป่านี้แหละค่ะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละไปหาอีกต่อข้างหน้านะคะ